บทสวดธัมมสังเวคปัจจเวกขณะแปล สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรม ทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรม ทั้งหมดทั้งสิ้นมันคือทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้ว แก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขาร ทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัว ไม่ใช่ตน ไม่ถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าของเรา ทุวังชีวิตตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวสังมะยามริตัพพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตตะ ควรที่จะสังเวช อะยังกายโยอจิรัง ร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน อเปตะวิญญาโย ครั้นปราศจากวิญญาณ จุนโถ อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติ จักนอนทับ ปฐวิง ซึ่งแผ่นดิน กะริงคารังอิวะ ประดุจดั่งว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถัง หาประโยชน์มิได้ อนิจจาวัตตะสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปปาทาวายะธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้ว มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา วัชชิตวา นิรุชฌันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามะรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะริงสุจะมะริสสะเร ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตะเท ตะเถวะหังมริสสามิ เราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน นติเมเอตะสังขโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีกับเรา บทสวดเมตตายังกิจจิ ยังกิจจิกุสรังกัมมัง สัพเพหิภัตเตหิกตังปุญญาโนอนุโมทันตุ อะสุนันตุพลโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิกตาทีฆายุกาสัทธาโหนตุ สุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ มาตาปิตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพยาติกาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพอายาติกาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพพิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพนักขัตตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพสามตินางสมิชชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควา ปัตถิตา ปัตติทานคถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชตาโสติงกโรนเตทะวิหารมันทะเรเถราจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สรามิกาธานะปฏิอุปสากาคามาจะเทสานิขมาจะอิสราสปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชะระพุชาเยปิจะอันทะสัมภวา สัสเสทชาตาอัฏฐโวปปาติกานิยานิกังธัมมะวรังปฏิจจะเตปฏิ ทุกขสะกโรนตุสังขยัง ธาตุจิรังสัทธังธัมโมธัมมทราจะปุคคราสโตโหตุสมโควะ อัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหรักขันตุสัทธัมโม สัพเพหิธัมมจาริโนพุทธิงสัปปาปุเนยมาธัมเมอริยปะเวทิเตปะสันนาโหนตุสัพเพปิปะนิโนพุทธศาสเนธัมมทารังปะเวชฉันโตกาเรเทโวปวสันตุ วุฒิภาวายะสัตตานังสมิทธังเนตุเมทะนิงมาตาปิตาจะอัจจรังนิจจังรักขันตุปุถกัง เอวัมธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุยโยชนะคถาบทส่งเทวดาทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพพยาโสกัปปัตตาจนิโสภาโหนตุสัพเพปินานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัพพะทังปุญญะสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัมภสัมปติสิทธิยาทานันทะทันตุสัทธยาสีรังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สุมังคระคาถา หุนตุสัพพังสุมังคะรังรักขันตุสัพพะเทวตาสัมภพุทธานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคะรังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคะรังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธา ภะระปัตตา ปัจเจกานัญจะ ยัง พะรัง อรหันตานัญจะ เตเชนะ รักขัง พันธมิ สัพพโส สัพเพพุทธา ภะระปัตตา ปัจเจกานัญจะ ยัง พะรัง อรหันตานัญจะ เตเชนะ รักขัง พันธมิ สัพพโส สัพเพพุทธา ภะระปัตตา ปัจเจกานัญจะ ยัง พะรัง อรหันตานัญจะ เตเชนะ รักขัง พันธมิ สัพพโส สัพเพพุทธา ภะระปัตตา ปัจเจกานัญจะ ยัง พะรัง อรหันตานัญจะ เตเชนะ รักขัง พันธมิ สัพพโส สัพเพพุทธา ภะระปัตตา ปัจเจกานัญจะ ยัง พะรัง อรหันตานัญจะ เตเชนะ รักขัง พันธมิ สัพพโส สัพเพพุทธา ภะระปัตตา ปัจเจกานัญจะ ยัง พะรัง อรหันตานัญจะ เตเชนะ รักขัง พันธมิ สัพพโส สัพเพพุทธา ภะระปัตตา ปัจเจกานัญจะ ยัง พะรัง อรหันตานัญจะ เตเชนะ รักขัง พันธมิ สัพพโส สัพเพพุทธา ภะระปัตตา ปัจเจกานัญจะ ยัง พะรัง อรหันตานัญจะ เตเชนะ รักขัง พันธมิ สัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า บิดามารดาและเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ให้แคล้วคลาด ปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขอให้มีแก่ข้าพเจ้า บิดามารดาและเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ สาธุ ขอบคุณครับ